สวัสดีครับผมครับตองรถดั้มซิ่งกันวันนี้ โรงงานหินครับ วันนี้มาห้าคันครับ ลงคลองงานครับ โรงงานทางแคบครับ ลงทำทางเข้าตรงทุ่งนานะครับ จะเข้าฤดูเกี่ยวข้าว ตรงกลางครับ ตรงทำทางแคบครับ รอคิวยาวนะครับ
ฟังเขาอยู่
ห่างเล็กนิดเดียวครับ
เออไอเรียน รถไล่มันบอกก็หอดคิ้วอย่าขวางกับ อันนี้แม่งเนาะมันขวางแม่งเนาะ
ทำทางไปนะครับแคบจัดครับ พอดีกับ ช่วงล้อนะครับห่างรถ ต้อง อาศัยความชำนาญ ในการขับรถนะครับ อันนี้มาห้าคันครับห้าประมาณสิบเที่ยวครับอันนี้ ตรงนี้ครับเส้นนี้ฮะ โอ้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  ยอดจังโอ้โห โอ้ มันตัวสนเอา
ไอ้ก็ อ๋อนี่หารถกูแม่เส้นหนึ่งไหม นั่นแม่เส้นบีบีนะแม่
เขาทางได้มาทางบุญ
เขาเอาพุ่นไอ้ข่อยมาขวมมีนี่ละปีนั้น รถข่อยน่ะประเดิมเลย ขวมบับเลยเนาะ
ก้อนหินไปเก็บใส่นี่รู้บ่รู้เรื่องอีเดียววะพวกกูบาปเป็น
มันไปเก็บใส่ไปมันปิ้นขลุนตัวเนาะ รถเขาบ่เหยียบบ่แตกดิ
ไหลลงหันแล้ว แข้งแม่มันยังต่ำแม่ลง
ไปเรียนงานเสียเอ็นปีนั่นน่ะรถพุ่นรถป่วยไปขวบไม่พุ่น
บัดทั้ง
ทางเขาเลย
มามาทางใดบัดทางภูเขาทางใดบัด
พุ่นมองคลองอันนี้ก่อนจะว่าคลองร้อยมีทางคลองลัดมา
โอ้ยมองเขาเรียนคือมอไซค์เขา
มองมอไซค์ไอ้รถจอดอยู่นี่นะจอดว่างหันได้ไหม
มันจะมีรถรถไถสูบน้ำบ่
มันสิมา น้ำสายไปอยู่ข้าน่ะไปมา
มึงจะรถบัน
หาคือกันก็คือว่าตรงมาลงนี่ละ
มองมันสุดไว้หมด
เออบ่ฮอดพี่ดอกมองสุดก็มาบ่ได้ดอกกัน
เก็บใส่จั่งใดเนาะบาดนี้โอ้ยเนาะครับ
มีหมองกลับรถอยู่
บ่รู้เรื่องนะครับเนาะ
เนี่ยเส้นเนี่ยปีนั้นแล่นลำบากสุดก็เส้น